พี่น้องที่มีปัญหาเรื่องการเคลมประกันโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นเจอจ่ายจบ 20,000 บาท หรือว่าเคลมวันนอนวันละ 500 บาท ไม่เกิน 7,500 บาท ถ้าท่านมีปัญหาฟังรายละเอียดดังนี้นะครับ วันนี้หมอชาติมีข่าวมาแจ้งนะครับสำหรับพี่น้องอสสอสมที่ติดโควิด -19 และมีประกันโควิด -19 แบบเจอจ่ายจบนะครับ 20,000 บาท พี่น้องอย่างนี้นะครับ ปกติแล้วทางบริษัทจะแจ้งว่าประมาณ 30 วัน บางท่านก็ได้รับการแจ้งว่าประมาณ 40 วัน เงินเคลมโควิด -19 ก็จะเข้าบัญชีนะครับ แต่ถ้าเงินยังไม่เข้าบัญชีนะครับ ก็ทำให้เกิดความหงุดหงิดรำคาญใจนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดความกังวลต่างๆนานานะครับ พี่น้องผมขอนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าให้พี่น้องติดต่อบริษัทเมืองไทยประกันภัยนะครับ ในสาขาย่อยใกล้บ้านนะครับ โดยที่ตอนนี้ท่าน search ไปในเน็ตเลยนะครับ เปิดไปที่ Google แล้วก็ค้นหานะครับ เมืองไทยประกันภัยสาขาย่อยจังหวัดนะครับ อย่างยกตัวอย่างหมอชาติก็ยกตัวอย่างของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ search เข้าไปเลยครับ เมืองไทยประกันภัย สาขาจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็จะได้เบอร์โทรศัพท์แล้วครับ มีสำนักงาน เบอร์โทรศัพท์ก็จะเป็น 044-602-668 ถึง 9 นะครับ แล้วก็โทรไปถามเลยครับ โทรไปถามเลยว่ากับผมชื่อนั้นนามสกุลนี้นะครับ ได้ส่งเรื่องแต่วันนั้นวันนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้รับเงินนะครับ จะได้รับเงินตอนไหนนะครับ โทรสอบถามแบบนี้เลยครับ ตรงไปตรงมานะครับ ถามที่จังหวัดของตนเอง แต่ถ้าท่านจะถามส่วนกลางก็ได้นะครับ มีเบอร์ call center นะครับ เมืองไทยประกันภัยนะครับ สำนักงานใหญ่นะครับ call center 1484 นะครับ เบอร์ 1484 ท่านก็สามารถที่จะโทรได้ตลอดนะครับ และอีกเบอร์หนึ่งก็คือเบอร์ 02 089 2000 นะครับ 02 089 2000 โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ และมีอีก 2 เบอร์นะครับ ท่านก็สามารถจะติดต่อสอบถามได้นะครับสำหรับ 2 เบอร์นี้ถ้าหากว่าจะโทรก็น่าจะโทรในวันและเวลาราชการนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 026654000 026654000 และ 02 290 3333 02 290 3333 2 เบอร์นี้นะครับสำนักงานใหญ่นะครับที่กรุงเทพมหานครเมืองไทยประกันภัยนะครับ อันนี้เป็นวิธีแรกที่ท่านสามารถทำได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรสายด่วน call center 1484 หรือว่าจะโทรศัพท์ไปที่สำนักงานย่อยนะครับ โดย search ใน Google นะครับ แล้วก็หาเบอร์โทรศัพท์ในสำนักงานย่อยประจำจังหวัดท่าน หรือว่าจะโทรที่สำนักงานใหญ่ก็มีเบอร์โทรสายด่วนนะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรสำนักงานเช่นเดียวกันนะครับ อีกวิธีหนึ่งวิธีที่ 2 ก็คือ ให้นักการเมืองนะครับ พี่น้องที่ ปฏิบัติงานอยู่นะครับในพื้นที่ก็มีความใกล้ชิดนักการเมืองอยู่แล้วนะครับ ท่านสามารถที่จะเช็ครายชื่อนะครับ ชื่อนามสกุลอสม.ยื่นเรื่องวันที่เท่าไหร่นะครับ ให้กับท่าน ผู้แทนนะครับในพื้นที่ รีบไปจี้ไปติดต่อบริษัทประกันภัยนะครับเมืองไทยประกันภัยให้รีบดำเนินการนะครับจ่ายเงินเคลมนะครับ จ่ายเงินให้กับอสม.โดยด่วนเลยครับเจอแจกจบ ก็ เจอจ่ายจบก็ 20,000 บาทนะครับแล้วก็ถ้ามีวันนอนก็อีกวันละ500 บาทนะครับ รวมแล้วไม่เกิน15 วันนะครับ พี่น้องครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยพี่น้องไม่ต้องกลัวนะครับ การเคลมของเมืองไทยประกันภัยนี่ นะครับ ถึงแม้บริษัทจะมีปัญหา นะครับเกิดการขาดสภาพคล่องหรือว่าอย่างไรก็ตามนะครับ เพราะว่ามีคนป่วยโควิด -19 เป็นจำนวนมาก ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่ามีคปภ.นะครับมีคปภ.ดูแลอยู่นะครับไม่ล้มแน่นอนพี่น้องจะได้เงินแน่นอนอาจจะได้ช้ากว่าปกติลงไปบ้างนะครับเพราะว่าคนป่วยเยอะนะครับต้องหาเงินมาจ่ายเยอะนะครับ ถึงแม้บริษัทจะลำบากนะครับแต่ว่าคปภ.นะครับซึ่งคปภ.นี่มีประจำทุกจังหวัดนะครับ ก็จะดูแลในส่วนนี้อยู่ นะครับแล้วก็คอยดูแลให้บริษัทประกันจ่ายเงินให้กับ ผู้ประกันภัยก็คือพี่น้องอสม.นั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากแชร์ต่อฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องอสสอสมทุกท่านที่ให้ความสนใจและก็รีบดำเนินการด่วนเลยนะครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ